สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงประเภทของพืชนะครับ ก็ได้แก่ประเภทใบเลี้ยงเดี่ยว และประเภทพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเรียนกันว่าใบเลี้ยงคู่คืออะไรใบเลี้ยงเดี่ยวคืออะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนการจัด ประเภทของพืชนะครับ ลองมาดู2ต้นนี้นะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับต้นนี้ต้นแรกที่คุณครูกำลังขีดด้วยปากกาสีแดงก็คือ ต้นอ่อนของต้นถั่วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นอ่อนของต้นข้าวโพดลองดูลักษณะที่แตกต่างกัน ใบไม่เหมือนกัน ใบไม่เหมือนกันใบหนึ่งยาวๆรีๆใบหนึ่งเป็นอย่างไรลองดูนะครับลองสังเกตดูนะครับต่อมา รากนะครับรากก็ต่างกันนี่คือรากของต้นถั่ว อันนี้เป็นรากของต้นข้าวโพดนะครับต่อมา ใบก็จะต่างกัน ใบของต้นถั่วและใบของต้นข้าวโพดนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าในการจำแนกประเภทของ พืชดอกนะครับก็แบ่งออกเป็นพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยง เดี่ยวนั่นเองนะครับทีนี้เขาบอกว่าใบเลี้ยงเดี่ยวมีใบเดียวใบ เลี้ยงของใบเลี้ยงคู่นี่จะมี2ใบนะครับต่อมา รากนะครับก็จะเป็นรากของใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นรากฝอยใบเลี้ยงคู่ก็จะเป็นรากแก้วนะครับต่อมา ลำต้นส่วนใหญ่มีข้อปล้องชัดเจนในใบ ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับลำปล้องส่วนใหญ่มีข้อปล้องเห็นไม่ชัดเจนเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะครับต่อมามีเส้นใบขนานนะครับมีเส้นใบขนาน พืชใบเลี้ยงเดี่ยวทีนี้พืชใบเลี้ยงคู่ก็บอกว่ามีเส้นใบเป็น รากแหนะครับอย่างเช่นดูแตกไหมแตกออกมาอันนี้มีแตกไหมอันนี้ไม่มีนะครับฝั่งนี้มีนะครับต่อมา พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับดอกหนึ่งดอกมีกลีบ3กลีบหรือทวีคูณของ3นะครับใบเลี้ยงคู่ดอกหนึ่งดอกมีกลีบดอก5กลีบหรือ4กลีบหรือ4คูณ5นั่นเองนะครับ ลองสังเกตดูนะครับอันนี้มี5นะครับนักเรียนลองสังเกตไปพร้อมๆกับที่คุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับทีนี้นักพฤกษศาสตร์ได้จำแนกประเภท ของพืชดอกออกเป็นกลุ่มอะไรบ้างก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับแล้วก็พืชใบเลี้ยง คู่นั่นเองนะครับทีนี้มาดูต่อมา พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีลักษณะเป็นอย่างไรที่สำคัญบ้างครับเอามาดู อันนี้คุณครูก็ได้สรุปให้นักเรียนได้ดูนะครับสรุปนะครับ เป็นการสรุปให้นักเรียนก็คือสรุปมาจากตารางตรงนี้นะครับทุกคนตั้งใจฟังนะครับ มาพูดถึงใบเลี้ยงเขาบอกว่าใบเลี้ยงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมี ใบเดียวนะครับระบบรากนะครับรากก็จะเป็นระบบรากฝอยนะครับระบบลำต้นส่วนใหญ่มีข้อปล้องเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็ ใบจะมีเส้นใบขนานนะครับลักษณะดอกหนึ่งดอกมีกลีบดอก3กลีบหรือทวีคูณของ3นั่นเองอันนี้เป็นบทสรุปของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับต่อมา เราจะมาดูบทสรุปนะครับบทสรุป ของอะไรลูกของพืชใบเลี้ยง คู่นะครับใบเลี้ยงคู่ก็บอกว่าใบเลี้ยงมี2ใบนะครับระบบรากเป็นรากแก้วนะครับลำต้นส่วนใหญ่มีข้อปล้องเห็นไม่ชัดเจน ใบมีเส้นใยเป็นรากแหนะครับแล้วก็ดอกหนึ่งดอกจะมี4หรือ5กลีบนะครับทวีคูณของ4กับ5นั่นเองนะครับทีนี้มาดู กิจกรรมที่ครูจะให้นักเรียนทำใส่ในสมุดในวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในช่อง พืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่นะครับในตารางให้ถูกต้องนะครับเอามาดูอย่างเช่นดอกกุหลาบนะครับหรือกุหลาบเป็นใบนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่นะครับก็แค่กาลงไปให้เลือกว่าน่าจะเป็นอันไหนนะครับน่าจะเป็นอันไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมา เรามาพูดถึงพริกนะครับพริกก็นักเรียนลองกาว่าพริกเนี่ยน่าจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่นะครับ กล้วยเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่พุทธรักษาใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่นะครับแล้วก็มะลิเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ตะไคร้เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนจะสามารถจำแนกใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ได้นักเรียนต้องนึกถึงบทสรุปข้างหน้าที่คุณครูสรุปให้นักเรียนฟังนะครับดังนั้น นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปด้านหน้าได้ว่าคุณครูสรุปว่าอย่างไรในเรื่องของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่นะครับก็หวังว่านักเรียนสามารถทำกิจกรรมทั้ง6ข้อได้อย่างถูกต้องสามารถ จำแนกประเภทนะครับได้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ